เสริมหน้าอกกี่ซีซีดี เห็นเพื่อนเสริมมาเท่านี้ฉันอยากได้เท่านี้ เห็นเพื่อนเสริมมาเท่านี้ฉันอยากได้เยอะกว่านี้ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับว่าเวลาหมอเลือกหรือว่าคนไข้ที่จะใส่กี่ซีซีเนี่ยมีวิธีในการเลือกยังไง ส่วนตัวหมอแล้วเนี่ยก็จะมีปัจจัยสองอย่างนะครับที่ใช้ในการตัดสินใจเลือกซิลิโคนให้กับคนไข้ อย่างแรก ก็คือความต้องการของคนไข้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องคุยกันสื่อสารกัน ส่วนที่สองก็คือความเหมาะสมทางการแพทย์หลักๆเลยที่จะต้องดูฐานของหน้าอก แต่ละคนลำตัวความกว้างของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน คนที่มีลำตัวใหญ่ฐานหน้าอกกว้าง ถ้าเกิดเราเสริมซิลิโคนที่มีฐานหน้าอกเล็กเกินไป ก็จะทำให้หน้าอกดูห่าง ดูไม่เป็นธรรมชาติ สิ่งต่อมาที่หมอจะต้องประเมินก็คือลักษณะเนื้อหน้าอกของคนไข้นะครับ ซึ่งบางคนที่เนื้อหน้าอกน้อย อย่างเช่น คนที่ผอมๆหรือว่าสาวสองเราจะเสริมซิลิโคนที่มันใหญ่มากเนี่ยก็จะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีจำกัดเนื้อที่มันจะยืดได้เนี่ยมันมีจำกัดนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นคนที่มีเนื้อหน้าอกเยอะมีความหย่อนคล้อยเล็กน้อย เราก็อาจจะต้องเลือกซิลิโคนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะช่วยทำให้มันเต็มพอดี มีความยกกระชับขึ้นได้ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเลือกซิลิโคนกันนะครับ เราก็ต้องมีความเข้าใจก่อนว่าซิลิโคนแต่ละยี่ห้อก็มีความแตกต่างกัน ทั้งเรื่องของฐาน ซิลิโคน ความพุ่งของซิลิโคนนะครับ นอกจากนี้ซิลิโคนยี่ห้อเดียวกันเลยเนี่ยก็ยังมีหลายรุ่นที่มีความพุ่งที่แตกต่างกัน ในวันนี้เราก็มีตัวอย่างของซิลิโคนโมติว่ามาให้ดูกันนะครับ ตรงหน้าหมอทั้งสี่อันนี้เนี่ย เป็นซิลิโคนของโมติว่าทั้งหมดเลย ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันคือประมาณ สามร้อยหกสิบ ซีซี ก็จะเห็นว่าความพุ่ง แตกต่างกันไม่เท่ากันเลยนะครับสำหรับอันแรกซ้ายมือสุดของหมอนะครับทรงชื่อทรงว่าทรงมินินะครับ ก็จะเป็นทรงที่มีลักษณะฐานกว้างที่สุด แล้วก็ความพุ่งน้อยที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เสริมแบบไม่อยากให้รู้ว่าเสริมนะครับ อันต่อมาก็คือชื่อว่าทรงเดมินะครับ ก็เป็นทรงกลางๆ คนเสริมที่อยากให้มันพอดีตัวนะครับ ก็จะมีฐานที่แคบลง แล้วก็ความพุ่งที่มากขึ้น อันต่อมานะครับ อันที่สามนะครับ ชื่อทรงว่าฟูนะครับ ก็เป็นทรงที่หมอใช้เยอะพอสมควรเนาะ เป็นทรงที่มีฐานที่แคบลงมาอีกนะครับ แล้วก็มีความพุ่งที่มากขึ้น ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ชื่อทรงว่าโครเซ่นะครับ ก็เป็นอันที่พุ่งมากที่สุดเลย ฐานแคบที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ลำตัวเล็กๆ แต่อยากได้พุ่งมากๆนะครับ เนาะ ก็จะเห็นว่าทั้งสี่ทรงมีความแตกต่างกันหมดเลย ขึ้นอยู่กับแต่ละคนมีความต้องการแบบไหน แล้วก็เหมาะกับซิลิโคนรุ่นไหนนะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าการเลือกซิลิโคนที่จะเหมาะกับเราเนี่ย ไม่ใช่มีเพียงแค่การเลือกขนาด ซีซี ของซิลิโคนเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะต้องดูทั้งเรื่องของฐานหน้าอก ฐานซิลิโคน ความพุ่งของซิลิโคน ทรงของซิลิโคน เนื้อหน้าอกของเรานะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญในการเลือกซิลิโคนที่จะเสริมกับตัวเราเนี่ยก็จะต้อง หนึ่งก็คือต้องสื่อสารกับหมอให้เข้าใจชัดเจนนะครับว่าความต้องการของเราเป็นแบบไหนนะครับเพื่อให้หมอได้เข้าใจตัวเราสองก็คือต้องเลือกหมอที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการเลือกซิลิโคนเพื่อที่จะให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคนเสริมไปแล้วไม่มีปัญหาเสริมไปแล้วสวยในระยะยาวนะครับโอเคนะครับยังไงถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ หวังว่าจะเป็นความรู้สำหรับทุกๆคนในการเสริมซิลิโคนหน้าอกนะครับสวัสดีครับ